กลับเข้ามาแล้วนะคะ ในช่วงที่ 2 ของรายการซึ่งต้องบอกว่าเมื่อกี้เราเกริ่นเอาไว้แล้วว่าเราควงเพื่อนเรามา แล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังศิลปินหลายคนนางมีวิธีดูแลตัวเองยังไงเนี่ยคือผิวเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าเราสองคนดีกว่าโบแล้วก็แพทมากนะคะ ขอต้อนรับออกกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอมีไว
ออกกี้เพื่อนรักทำไมไม่ไหวอ่ะ
เออ ขอมีไว
ในงานเนี่ย acting นิดนึง
อ๋อลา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 
คุณย้ำประเด็น SMS ก่อนเลยเดี๋ยวจะให้ออกกี้เป็นคนพูด
นี่เพื่อให้เข้ากับการที่ออกกี้มานะ ประเด็น SMS ในวันนี้ก็คือเคล็ดลับฟิตหุ่นของคุณคืออะไรส่งกันเข้ามาได้นะคะที่
ค่ะ
4247276 หรือใครอยากจะโทรแบบว่ามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์กับออกกี้นะ หรือว่ารอฟังออกกี้พูดอะไรแล้วมีอะไรจะเสริมหรือแบบอยากจะคุยก็โทรกันมาได้ที่ 029605022 และ 5088 นั่นเอง
ใช่ค่ะ โทรเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า SMS 4247276 วันนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมส่งมาทุกๆ SMS คุณจะได้ร่วมทำบุญทอดกฐินกับเราด้วยที่จังหวัดเชียงรายที่วัดมัคคารามนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุก SMS ก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ค่ะ
ชุดพี่โบพี่แพทสวยจังเลยแต่มาคุยกับพี่ออกเพราะพี่ออกสวยกว่า
เหมือนแฝดกันเลย เลิศ
เออ
ชุดดีกว่า
จริงเหรอ
ออกกี้คะเราจะต้องแนะนำตัวก่อนออกกี้
แนะนำตัวไหม
คือออกกี้ต้องบอกว่าออกกี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วเคยมีประสบการณ์อะไรมาบ้างกับการทำงาน
เยอะเลยนะครับชื่อออกกี้นะครับก็ <laughs> ทำเยอะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าอยู่อะไรนะหลังศิลปินมากมาย
หลังเบื้องหลังศิลปินมากมายอ่ะคอนเสิร์ตใครบ้าง
เป็นนักดนตรีหรือเปล่า
ไม่ใช่เต้นแดนเซอร์ให้กับใครบ้างว่ามาเลยค่ะ
<laughs> เยอะเลยล่าสุดก็มีตุ๊กกี้
พี่ตุ๊กกี้คอนเสิร์ตตุ๊กกี้ค่ะ
เออ
โอ้เยอะอะ AF ทุกอันเลยอ่ะ
AF ทุก season
พูดเลย
เลิศ
พูดเลย
พี่แบบพูดเลย
จริงๆแล้วก็ออกกี้เนี่ยนะคะก็เป็นคุณครูสอนเต้นด้วยพูดได้ป่าวว่าที่ไหน
เลิศ
ได้ได้ได้
พูดเลยค่ะ
ที่ลาดองส์ครับเมื่อก่อน
โรงเรียนของคุณครูเป็ดค่ะ
ใช่เรเนซ่านั่นเอง
ใช่เพราะที่ฉันเคยไปเรียนกับนางนะที่นั่นด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วเคยแบบช่วยกัน training นู่นนี่นั่น
ทำไมมาสอนฉันข้างนอกล่ะ
เขาเป็น private class มาหรือ
เห็นไหมล่ะ
เออ
ไงเออ
นี่เป็นแขกรับเชิญของเรานะคะและเป็นเพื่อนของเรา คือที่เรานำพามาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้ถึงการดูแลตัวเองของคนคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองได้ดีมากขอดูรูป before ก่อนเลย
จริง
before ก่อนเลยคือก่อนหน้านี้ออกกี้ไม่ได้ดูดีขนาดนี้จนทุกคนเนี่ยพูด่ว่าออกทำไมออกดูดีจังเลยดูดีขึ้น
ใช เออ
จริงเหรอ
มากถึงมากที่สุดจริงๆคุณเนี่ยอันนี้เป็นแบบตอนหน้
นี่ไม่ใครดังเนี่ย
อุ้ยล่ะ
าแบบเมื่อก่อนเนี้ยที่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอ้วนโทรมไปหมด
แก้มใหญ่บีโหมดพูดเลย
แก้มใหญ่แก้มใหญ่มากนะแล้วก็เนี่ย
อุ้ย
คืออะไรอะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะ
ประมาณเนี้ย25 26
แต่ว่าไม่ดูแลตัวเองไงโบดูสิเหมือนอาเจ๊กคนหนึ่งที่แบบขายของชำ
ตอนนั้นนางดูแบบเหนื่อย
ขายเต้าหู้อยู่ตลาดนะ
ใช่ไหม
ๆเออ
อ่ะส่งอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ก็จะเริ่มดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังอ้วนอยู่ปะนะถ้าเราก็ตอนนี้รู้สึกว่างานน้อยด้วยตอนที่แบบ
อืม
อวบๆอ้วนๆอย่างเงี้ยงานน้อยมากไม่ค่อยมีงานนางบอกแต่พอตอนนี้งานแน่นมากไม่มีหยุดเลยรูปมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่านี่ไงเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ เออ นี่ไง นี่ไงการที่นางถอดเสื้อฉันอยากให้ทุกคนเห็นช็อตนี้กับนาง
เริ่มแล้วไงคือเริ่มแบบว่าหน้าเรียวขึ้นตัวดีขึ้นแล้วแบบซิกแพคขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
จากการดูแลตรงนี้ออกต้องบอกก่อนค่ะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเริ่มที่จะคิดว่าจะดูแลตัวเองละเพราะอะไร
เพราะว่าเราทำงานอยู่กับ บันเทิงอะเนาะสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
คนก็เห็นเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองเยอะกว่าคนปกติ
ค่ะ
จะมากินอะไรแบบสเปะสปะมันก็ไม่ได้
สเปซสปะขึ้น
เล
โอ้
มาเห็นไหมิล่ะ
ศ
ต้องกินแบบดีๆกินต้องคำนวณแคลอรี่ด้วยนะ
เกิดการรู้สึก
นี่ไงวิธีเดียวกับฉัน
สำคัญมากเลยคำนวณแคลอรี่ว่ากินนมเนี่ยกล่องเนี้ยมันเท่าไหร่
อะไรอย่างงี้
เออเลิศ
จะควรจะกินครึ่งหนึ่งไหมแล้วควรจะต้องออกกำลังกายมากแค่ไหนเราต้องแบบบัญญัติไตรยางศ์ให้ดีเลย
เออเลิศ
แล้วแต่วันนี้ต้องบอกว่าหุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะทุกอย่างเลิศ
หน้านางใส
ใส่ไหม
และเล็กเป๊ะ
ใช่
คือเขาเรียกว่า
แล้วมีวิธี
ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ด้วยนะ
เครื่องครบอ่ะ
ไม่โอ้ไม่ใช่โบท็อกเขา
เพื่อนไม่ได้ฉีดเพื่อนไม่ได้ฉีด
รู้ถ้าโบท็อกไปต่อยมวยไม่ได้หรอก
ถูกละลาย
แล้วหน้าก็ขยับ
เออ
แน่น
ปกติเลยนะ
ก็นางต่อยมวยทุกวันจากแรกๆที่ไปต่อยกันเนี่ยนางต่อยเป็นอาทิตย์ละครั้งสองครั้งสามครั้งเนาะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
หลังๆเขาเล่นเป็นรายเดือนจ้ะ
ไปทุกวัน
ไม่ได้เป็นคอร์สนะคะ
อืม
แล้วเป็นคนมีวินัยกับตัวเองมากเลย
เป็นรายเดือน
ใช่ใช่ใช่
เนาะคืออยากจะให้ดูนะสาวๆที่ไม่ดูแลตัวเองเลยดูสิอายไหมเนี่ยผิวเขาดีเธอเอาแขนมาเทียบกับฉันสิเธอดูผิวเขาสิ เอากล้องจับมา
พี่ก้องจับมา
ฉันยอมอายโอเคปะคือดูผิวเขาใสขาวชมพูฉันคือ
โอ้ฉันข่าวกว่าเธอนะอ่า
เลิศ
อะไรฉันคืออีปวกอะไร
เป็นด้วงกวางนะ
เธอก็โอเค
เป็นดวงกวาง
ไงแต่ดีได้อีกไง
ดีได้อีกไหม
ดีได้อีก
029605022 และ 5088 ตอนนี้เปิดสายนะคะ
เขาบอกว่าอยากไปเรียนเต้นบ้างจังเลยค่ะ
อยากไปเรียนเต้น
จะบอกว่า
เออ
บ้างจังเลย
โบไปเรียนกับโบตอนโบเรียนกับออกมาโบก็รู้สึกถึงความแบบ โอเคมากนะเรามีความรู้สึกว่าการเต้นเป็นเรื่องยากแต่พอเรียนกับออกกี้เรารู้สึกเป็นเรื่องง่าย
ออกกี้เต้นมากี่ปีแล้ว
12 ปี
เต้นมา12 ปีแล้วการเต้นของออกกี้เนี่ยต้องบอกว่ามีน่าจะมีคลิปการเต้นเนาะ
สิบสองปี เนาะเออ
เมื่อก่อนเธอ
ไม่ทันเนาะ
ไม่ทันไม่ทัน
ก็อัดไม่ใช่เหรอที่เราไปออกกำลังกายกันน่ะ
ใช่คือแบบออกเป็นคนที่เต้นแบบถ้าจะพูดถึงการเต้นที่แยกแยะ body ได้คือบิยอนเซ่
อืม
เออ
ที่เป็นผู้
เออ
เออ
หญิงนะแต่ออกคือบิยอนเซ่ในร่างของผู้ชายที่แบบแยกร่างกายแบบ
เออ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 
เป็นเรนอะ
เออ
จริงๆเต้นดีมากแต่ว่าเรามีคลิปของการดูแลตัวเองในการออกกำลังกายมาให้ดูก่อนเอาเป็นมวยก่อนแล้วกันเนาะไปดูความแข็งแรงว่าแข็งแรงแค่ไหนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อว่าดูแลตัวเองยังไงแล้วแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพร่างกายคืออะไรไปดูคลิปก่อนเลยค่ะดูซิว่าเตะแรงไหมแต่ฉันรู้ว่าแรง
ค่ะ ค่ะ
นี่อ่ะ
เห็นไหม
นะ
ออกใช้เวลานานไหมที่จะเตะได้แรงขนาดนี้มีน้ำหนัก
ความแน่น
โหตอนแรกเตะก็แบบปวดเท้าเหมือนกันนะเราก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
แล้ว อืม อ๋อ
เป็น
เพราะว่าแบบตอนแรกๆก็ปวดเท้ามากเราก็ไม่อยากไปแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเหงื่อออกดีมากพูดเลย
ใช่
burn ใช่ไหม
จริง burn มาก
แล้ว ออก
ไขมันหายหมด
มีอะไรที่แบบมันเป็น inspiration มันไม่ใช่แค่อยู่ในวงการหรอกแพทเข้าใจเพราะ
ใครชวนเธอ
อืม
ว่า
ไปครั้งแรกน่ะ
เออใครพาเธอ
เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่นะครับ
เออ
หรอ
เป็นรุ่นพี่แดนเซอร์
บอกพาเธอไปเหรอ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาไปต่อยเนี่ยเซเลบริตี้ชอบมาคุยกับนางมากนะเพราะนึก
เออ
เยอะแยะไปหมด
ว่านางเป็นเซเลบริตี้เหมือนกัน
แล้วนางก็
เพราะว่านางเป็นคนเดียวที่ถอดเสื้อในค่ายไง
เออนางจะบอกกำลัง
ถูก
นั่นคือประเด็น
จะบอกเลยนางถอดเสื้อเดิน
แน่น
เป็นซิกแพค
ถอดเสื้อต่อย
ออกเคยได้รับคำสบประมาทหรือคำดูถูกอะไรแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ละอย่างนี้ป่ะ
ก็มีเหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้น้องอ้วนจัง
อย่างนี้ใช่ไหม
เขาชอบอืม
โอ้ดูไม่ดีเลยทำไมมีพุงพุงใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้วเหมือนฉันเลยอะฉันโดนเรื่องหนังไก่อะฉันแบบ
อืม เออ
ฉันกรีดร้องอะเข้าใจความเครียด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าพี่แพทย์ออกกำลังกายเยอะมากตอนนี้พูดเลยจริงๆนาง
ใช่จริงๆเรื่องของการออกกำลังกาย
นางจะต้องหุ่นดีขึ้นในอนาคตอันใกล้
อืม
นี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
นี้
แล้วตอนนี้ออกต้องบอกอัปเดตก่อนว่างานออกอะหลังจากที่
มาก
มี
หุ่นดีแบบนี้ดูแลตัวเองแบบนี้แล้วมีงานอะไรเข้ามาบ้าง
ใช่จริงๆแล้วนอกจากจะร้องเอ้ยนอกจากจะเต้นแล้วเป็นครูสอนเต้นอย่างที่บอกไปใช่ไหมก็ยังมีร้องเพลงอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ร้องเพลงทุกวันอยู่แล้ว
ประเด็นนี้สำคัญมากเพราะเราอยู่บนเวทีตลอดเวลา
ค่ะ
ต้องเต้นต้องร้องทุกอย่าง performance มันต้องใช้ร่างกายตลอดเวลาความแข็งแรงจะเกิดขึ้นเพราะเราออกกำลังกาย
อืม อืม
สำคัญมาก
อืม
เราร้องเพลงทุกวัน
เธอรู้ไหมว่า1 ชั่วโมงกว่าที่เขาอยู่บนเวทีอ่ะเขาไม่เคยหยุดนิ่ง
ไม่หยุดเต้นตลอด
ตัวเขาจะแบบ
เออเออ
เต้นตลอดแล้วเขา entertain ตลอดอ่ะ
ถึงแม้จะเป็นช่วงที่คนอื่นร้องใช่ไหมเขาก็เต้นไม่
ใช่
ใช่เราต้องเต้นไป
หยุด
ถูกในขณะที่ฉันไปเคยไปครั้งหนึ่งไปร่วมแจมสองเพลงฉันแบบ
ด้วย
จะตายอ่ะฉันเหนื่อยมาก
เออ
ความแข็งแรงไม่เท่ากัน
เรา เป็นคนดูเรารู้สึกว่าเหมือนไม่เหนื่อยเนาะมันเวียนกันร้องอะ
อืม สนุกไง
เออแล้วการดูแลตัวเองเนี่ยตั้งแต่แบบวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยว่า นอนกี่ชั่วโมงตื่นมาทำอะไรยังไงบ้างเล่าเป็นโปรแกรมเลยคนจะได้อยากรู้ว่าดูแลตัว
ได้เลย
อืม
เองไง
ร้องเพลง4 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
รอบแรกร้องวันละ2 ชั่วโมง จนถึง5 ทุ่มครึ่งเสร็จปั๊บไปอีกร้านหนึ่งเที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณ
ค่ะ
อืม
เสร็จงานจริงๆคือประมาณตี 2ถึงตี 3กว่าจะถึงบ้านตี 4
ค่ะ
ดื่มนมหนึ่งกล่อง
ก่อนนอนเหรอ
พูดเลย 90กิโลแคลอรี่เท่านั้น
เลิศ
เป็นไวตามิลเอาโปรโมทได้นะ
เออได้ได้ได้เออ
เออไวตามิลเบาๆหนึ่งกล่อง
เออ
แล้วก็นอนตื่นมา 11โมงเที่ยงอะไรประมาณนี้นอนสักประมาณ6-7ชั่วโมงตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
นอน ต้องนอน6 ถึง 7 ชั่วโมงอย่างต่ำ
ใช่ ก็ตื่นมาทานข้าวแล้วออกกำลังกายเลยแค่นั้นเป็นกิจวัตร
เป็นกิจวัตรแล้วอาหารที่ทานล่ะต้องเลือกขนาดไหน
ใช่ อ่ะ ใช่ก็ ทาน ผัก ผักค่อนข้างเยอะ
ผักเยอะ
เนื้อสัตว์น้อยมากเน้นปลากับไก่
นี่เลิศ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 เหมือนเธอเลยนะ
เออ แป้งไม่กินนะเธอ
โอ้
อ๋อเป็นการลีน
แป้งน้อยมาก
ฉันทานแต่ฉัน
เบา
เธอเลือดกรุ๊ปอะไรเธอเลือดกรุ๊ปอะไร
เป็นคนทาน
ๆเออ
บีไง
บีเหมือนอ๋อบีใช่ไหม B U B ป่ะ
บีค่ะบีค่ะ
บ
บีทานข้าวได้แต่เรา
ี
A เรากินข้าวไม่ได้
เออใช่ไหม
อ๋อเหรอเห็นไหมดูแลตามกรุ๊ปเลือดเหมือนนิสัยเหมือนฉันเลยอ่ะ
ใช่ ขึ้นกันไง
เลิศ
เออเห็นไหมล่ะ
เออ
ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีทานมันก็แล้วแต่คนอย่างฉันกินข้าวทุกอย่างเยอะแต่ไม่กินขนม
เออ
แต่อันนี้เขาจะต้องเป็นประเภท
อืม
ควบคุมแคลอรี่
ใช่
อืม
และปริมาณผักที่เยอะเพราะเขา
ไม่กินขนม
อืม
ต้องการเขาเรียกว่าอะไรการลีนที่ชัดเจน
ใช่เราต้อง
อืม
เพราะว่าเขามีเป็นซิกแพคแต่โบไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ทำและนี่เขานอกจากที่เขาต่อยมวยแล้วเมื่อกี้เป็นคลิปต่อยมวยแล้วอะหลังจากเขาต่อยมวยเสร็จเขามีซิทอัพนะ
ทานไก่นะ
โอ
ใช่
เขามีเครื่องซิทอัพนะแล้วนางไปซิทอัพครั้งละเท่าไหร่นะ
้
500
อืมใช่ไหมล่ะ จะบอกเลยว่าโบ60
เหมือนกัน
สามเซตด้วยนะ60
โทษนะนี่3เซตประมาณ100กว่า
ฉัน 60 เซตละ20
อ่ะโอเค
แต่โอเคดีขึ้นเยอะเลยอะแต่500ไงเข้าใจปะ
เออจริง
500 500
500ฉันแบบฉันเจ็บ
เราน้อยๆเรายังดีขึ้นอย่างที่ฉันบอกว่าหน้าท้องมันหายไปจริงๆแต่เขาเล่นขนาดเนี้ยจะบอกว่าเขามีซิกแพค
ใช่
อืม
ที่แข็งและชัด
อืมใช่ไหมคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าที่เรานำมาวันนี้เนี่ย หลายๆคนเรียกร้องอยากถามดูแลตัวเองไงดูแลตัวเองไงมันไม่ใช่แค่เราบางทีเราดูแลตัวเองเหมือนดีแล้วนะแต่ยังดีสู้บางคนไม่ได้จริงๆ
อืม บางคน
ใช่
อย่างพี่
เขามีวินัย
มีวินัยมาก
อย่างเราเราทำเป็นบางครั้งที่เราโอเคเราว่างแต่บางคนเขาทำเป็นนิสัย
ใช่เป็นนิสัย
และเป็นวินัย
กิจวัตรไงเป็นมีวินัย
ออกมีนิสัยในการชอบทาโลชั่นเหมือนเป็นคนโรคจิต
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออใช่
ทายังไงเล่าเราทาตลอด
ทาเยอะมาก
เนี่ยดูผิว
ทาเยอะมากทาตลอดเลยครับ
เออ โอ้
พอแห้งปั๊บทาเลย
โลด
เออ
ทาบ่อยมาก
ในบรรดาเพื่อนที่ทำงานด้วยกันกับนางอ่ะ
เออ
นางโดนไฟพอๆกันใช่ไหมกับเพื่อนอ่ะแต่นางขาวสุด
ใช่
ใช่
และนางใสสุดที่เรานั่งคุยกันนะ
จริง นี่ไง เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่านางโจไฟเยอะกว่ามากกว่าแค่ไหนเพราะว่าช่วงหน้าเราจะมีคลิปอยากรู้ใช่ไหมว่าเสียงฉันบอกแล้วว่าเป็นเงาเสียงออฟปองศักดิ์ร้องเพลงดีมากช่วงหน้าเดี๋ยวมาเปิดคลิปให้ฟังเลยจะได้รู้ว่าร้องเพลงดีขนาดไหนโอเคปะ
เหรอ